หากพูดถึงการจราจรในกรุงเทพมหานคร ก็ถือว่ามีการจราจรที่ติดขัดพอสมควรเลยนะคะ และหนึ่งในปัญหาการจราจรที่ติดขัด ก็คือการที่ผู้ปกครองขับรถมาจอดรับส่งบุตรหลานบริเวณหน้าโรงเรียนค่ะ แต่จะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ
การจราจรแบบแน่นมาก
ลำบากมาก แล้วก็ใช้เวลานานมากในการมารับลูก
ทุกวันที่มารับมันมีปัญหามาก
สวัสดีครับ ผมคงพันธ์ชมารัตน์นะครับ หรือปองนะครับ เป็น CEO Founder บริษัท Articulus ครับ
สวัสดีค่ะอัมพาพัชมารัตน์ค่ะ ชื่อเอค่ะ เป็น co-founder บริษัท Articulus ค่ะ ตัวเอเองนะคะ เป็นผู้ปกครอง ก็รับลูกอยู่ที่โรงเรียนทุกวัน ปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็คือว่ารถติดหน้าโรงเรียน ตัวเราเองก็เป็นห่วงลูกค่ะ เวลาลูกเลิกเรียนเนี่ย ถ้ายังไปไม่ถึงลูกเนี่ยรถติดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เป็นห่วงว่าลูกจะเป็นยังไง เราก็ถามลูกว่าแบบลูกเป็นยังไงบ้าง ลูกก็บอกว่าอยากจะรู้จังเลย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมารับหรือยังถึงไหนแล้ว ก็เลยมาปรึกษาพี่ปองค่ะว่าเราจะทำยังไงกันดี
สิ่งที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยครับเรื่องเราไปต้องไปรอรับลูกใช้เวลารอนานๆนะครับโรงเรียนเองก็ใช้เวลาจัดการค่อนข้างเยอะนะครับตำรวจเองก็เหนื่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเจอว่ามันไม่มีเครื่องมือตรงกลางนะครับที่จะเข้ามาช่วยให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะช่วยจัดการเรื่องการมารับส่งนักเรียนตอนเช้านะครับ ทุกคนจะมองว่าเป็นภาระหน้าที่ของโรงเรียนใช่ไหมครับของเจ้าหน้าที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็มีส่วนเข้ามาช่วยได้นะครับคือเราคิดว่าเราต้องมีวิธีการให้มันง่ายๆ อย่างเช่น เราต้องมีเครื่องมือที่ผู้ปกครองมีอยู่แล้วในมือนั่นคือมือถือนะครับเราเลยสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา เราก็เลยเอาไอเดียนี้แหละครับไปเสนอให้กับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับหรือ NIA นะครับ ก็ต้องขอบคุณ NIA นะครับเพราะว่า เรียกว่ามีผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีผู้มีความรู้นะครับช่วยขัดเกลาไอเดียเรานะครับจากสิ่งที่เราคิดที่กันสองคนว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนแปลงโลกเราด้วยวิธีการแบบนี้พอไปเจอกรรมการเจอผู้เชี่ยวชาญ NIA เนี่ยมันทำให้รู้สึกเลยว่าเขาเป็นคล้ายๆกับเป็นคนที่ bounce ไอเดียอะไรกลับมาหาเราให้เราต้องกลับไปคิดอีกเยอะครับว่า แล้วคุณจะตอบโจทย์เรื่องbusiness model ยังไงนะครับเรื่องการสื่อสารการตลาดยังไง ผมเรียกว่าเป็น shortcut นะครับดีกว่าเราไปนั่งคิดเองนะครับที่สำคัญคือถ้าไอเดียเราดีเนี่ยทาง NIA เขาก็สนับสนุนด้วยเงินทุนนะครับแล้วก็ไป present ไอเดียเขาก็ให้เงินทุนมาในการพัฒนานะครับระหว่างทางก็มี coaching จากทาง NIA ให้เราปรับแนวคิดเรานะครับปรึกษาทาง NIA จนเรา ได้ Product ที่เราคิดว่าพร้อมนะครับนี่ต้องขอขอบคุณ NIA ที่สนับสนุนทั้งเงินทุนนะครับสนับสนุนทั้งความเชี่ยวชาญทำให้เราเนี่ยไม่เจออุปสรรคทั้งหมด แต่ว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ของคณะกรรมการที่ช่วยเราระหว่างทางนะครับ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA เป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมการสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ เพื่อเพิ่มคุณค่าที่ยั่งยืน สร้างโอกาสในการเข้าถึง และใช้ประโยชน์โครงสร้างพื้นฐานทางนวัตกรรม ทั้งยังยกระดับทักษะและความสามารถทางนวัตกรรมของกลุ่มเป้าหมายอีกด้วย
หลักการแอปพลิเคชันก็คือเราเอาตำแหน่งผู้ปกครองนะครับที่อยู่ปัจจุบันนะฮะเมื่อผู้ปกครองต้องการไปรับนักเรียนกดผ่านแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันจะคำนวณระยะเวลาในการที่ผู้ปกครองเดินทางถึงโรงเรียนนะครับจากเดิมที่โรงเรียนไม่ทราบว่าผู้ปกครองถึงกี่โมงนะฮะหรือผู้ปกครองมาถึงค่อยแจ้งให้โรงเรียนทราบว่ามารับนักเรียนนะครับโรงเรียนก็ต้องเสียเวลาในการที่จะไปหานักเรียนทำให้เกิดการจอดรอนะครับ5นาที10นาทีแต่วันหนึ่งรถมีเป็นหลายร้อยคันมันก็คือติดหนักมากเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดแอปพลิเคชันเราเนี่ยสามารถให้โรงเรียนทราบล่วงหน้าว่าผู้ปกครองถึงกี่โมง เด็กก็มีเวลาเตรียมตัวนะครับเมื่อโรงเรียนทราบเวลาที่ผู้ปกครองมาถึงนะฮะเด็กก็สามารถที่เตรียมตัวไปรอผู้ปกครองได้ทันเวลาผู้ปกครองมาถึงเด็กนักเรียนก็พร้อมไม่มีการจอดรอนะครับทำให้การจัดการง่ายขึ้นก็ส่งผลให้การจราจรมันติดขัดน้อยลงนะครับมลพิษโรงเรียนก็น้อยลงนะครับ
แอปพลิเคชันKids Up ของเรานะคะ ก็ได้ถูกนำไปใช้แล้วในหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ ทั้งโรงเรียนเอกชน โรงเรียนรัฐบาลและโรงเรียนอินเตอร์นะคะ ก็ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 20 โรงเรียน
เป้าหมายเราเนี่ยเราอยากให้พ่อแม่อุ่นใจนะครับมีความรู้สึกว่าเมื่อส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยเทคโนโลยีจะมาช่วยให้พ่อแม่รู้สึกว่าลูกเราปลอดภัยเทคโนโลยีนี้ก็จะมาช่วยให้โรงเรียนสามารถสร้างความปลอดภัยกับผู้ปกครองได้นะครับ
ผู้ปกครองที่ใช้ก็ส่วนมากก็จะ happy ค่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันสะดวกรวดเร็วมากขึ้นในการที่จะรับลูกนะคะ เด็กๆในโรงเรียนพอเห็นว่าแบบผู้ปกครองจะมากี่โมงแล้วเด็กๆก็ happy มากขึ้น เห็นว่าแบบคุณพ่อคุณแม่กำลังมา ส่วนตัวคุณครูเองคุณครูก็บริหารจัดการได้ง่ายขึ้น รู้ว่าเด็กกลับบ้านกี่โมงไปกับใครนะคะ ทางโรงเรียนเองก็รู้สึกว่าโอเค ข้อมูลพวกนี้เก็บได้ครบ แล้วก็สามารถอำนวยความสะดวก อำนวยความปลอดภัยให้นักเรียนได้ทำให้หลาย ๆ ฝ่ายค่ะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ทางเราก็ happy มากขึ้นด้วยค่ะ
และนี่ก็คือ Kids Up แอปพลิเคชันรับส่งบุตรหลานเพื่อลดปัญหาการจราจร ซึ่งหากใครอยากได้รับโอกาสดีๆ แบบนี้ ก็สามารถมาร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NIA ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว แล้วอีกหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะ